คุณไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับจะสอบถามอาจารย์ครับว่าเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับผมเหรียญเสมาครับผม
เสมาหลวงปู่ดุล
ด้านหลังมียันแล้วก็ เขียนว่าพระรัตนะ อะไรฮะปู่ดุลนะครับ
มีปีบอกไหมฮะ
ไม่มีครับผม
เหรอหลวงปู่ดุลเอาผมให้ข้อมูลก่อนหลวงปู่ดุลอตุโรเนี่ยนะอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืม
วัดอะไรผมจำไม่ได้แต่ว่า
พนาราม
หลวงปู่ดุลเนี่ยเป็นพระที่น่านับถือมาก นะฮะคือท่านเนี่ยเป็นพระสายพระอาจารย์มั่น
ครับ
วิปัสสนา
อืม
แล้วก็ ว่ากันว่าเนี่ยท่าน รู้วาระเวลาตายเลย
อืม
แล้วเวลาตายเนี่ย รู้ว่าคือมีสติจะรู้ว่าเวลาตายเป็นอย่างนี้เป็นอะไรอย่างทุกครั้งจนสิ้นลมอ่ะ
อ๋อ
โอ้แบบ คนนับถือมากนะถ้าอ่านประวัติท่านแล้วจะซึ้งเลยหลวงปู่ดุลอตุโรเนี่ยนะ
อืม ครับ
น่านับถือน่ากราบไหว้ผมไม่รู้รุ่นไหนไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพระท่านเท่าไหร่นะฮะ เอาแต่ว่าเอานี่ให้ดูก่อน
อันนี้รุ่นแรก
ให้เอาเหรียญให้ดูเหรียญหลวงปู่ดุลอตุโรรุ่นแรก นี่ครับพระครูพระรัตนกรวิสุทธิ์หลวง พ่อดุลอตุโรนี่นะฮะ
ครับผม
วัดบูรพารามในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยฮะเล่นราคาเนี่ย
อ่า เป็นหมื่นเป็นหมื่น
หลายเป็นหมื่นนะเหรียญเป็นหมื่นนะครับอันนี้
เหรียญเป็นหมื่น
นะนี่นะฮะเป็นหมื่นนะครับเหรียญนี้
ครับ
อ้าวคุณหลวงปู่ดุลเนี่ยคุณลองโทรไปถามที่อันนี้ได้ไหมเนี่ย เบอร์ 089-222-5255
ครับผม ครับ
เขาอาจจะมีความรู้นะครับ
ครับผมจะถามอีกสักสองเหรียญครับผม
ครับ
เหรียญหลวงปู่นาคนะฮะเหรียญเสมาครับผมวัดห้วยจระเข้ครับ